สวัสดีครับพี่ชายพี่สาวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องเก้า นายโนบาซอนเดอร์ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ชมนะครับ ปั๊มผู้ชม คนที่จะทำ TikTok นะครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันท้อมันเบื่อมัน หมดกำลังใจก็จริงนะครับ ลองทำตามผมดูครับ และอาจจะมีกำลังใจขึ้นครับ ตอนแรกผมก็ไม่มีกำลังใจหรอกครับ ท้อครับ ท้อเหมือนกันครับ แบบว่าหมดกำลังใจไปแล้ว ก็คลิปนี้ผมมาสอนก็ ช่วยกันมาติดตาม TikTok ผมหน่อยนะ ติดตาม TikTok ขอแค่ 1,000 คนพอผมพอใจเลย ขอแค่ 1,000 คนพอ และคลิปนี้ผมมาสอนเนี่ย ก็ขอแค่กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมหน่อยนะ ขอแค่นี้พอ ขอแค่นี้พอเลยครับ โอเคไหม ถือว่าโอเคนะ โอเค ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกนะครับ ให้เราไป คัดลอกลิงก์ของคลิปมานะครับ เอาคลิปอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ใน TikTok นะ ผมจะเอาเป็นคลิป ที่เล่นเกมผีของผมนะ ก็ไปคัดลอก เราคัดลอกเสร็จแล้วนะแล้วก็ไปที่ Google เลยครับ นี่ครับ เป็นชื่ออันแรกเลยนะครับ ที่ผมเขียนไว้อยู่นะเนี่ย ตามนั้นเลยนะ ถ้าเกิด มันพิมพ์ยากนักเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นะ พอพิมพ์เสร็จกดไปเลยครับ กดไปเว็บแรกเลย พอเข้ามานะครับ เขาจะให้เรากรอกนะครับ กรอกรหัส โอเคนะครับ มาแล้ว อันนี้ก็คือตามนี้เลย มี ถ้าเกิดใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ กดมาที่3จุดลูกไข่ลูกปลาอะไรเนี่ย กดมา1ที กดแปลภาษาครับ นี่ครับจะมีผู้ติดตาม หัวใจ ความคิดเห็นหัวใจ มุมมอง หุ้น รายการโปรด สตรีมสด เข้า อันนี้คือมันได้จริงๆนะครับ ได้จริงๆนะ ตอนนี้คือหัวใจกับผู้ติดตามกำลังอัปเดตอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้เขาอัปเดตเสร็จก่อนนะ และเขาจะให้เรามาใช้ เล่นกันได้นะ ก็คือนี่ ผมแนะนำนะครับ เขาทำมาได้ดีมาก ไปติดตามเขาให้ด้วยกัน เราต้องไปติดตามเขานะ นี่ก็กดไปที่ YouTube เลยครับ มันจะมีเขียนอยู่ใน YouTube นะ กดไปเลย1ที นี่นะครับ คือช่องของเขานะ ไปติดตามเขาเลย ติดตามเขาไว้เลย เพราะว่ามันดีมาก เขาทำมาแบบว่า ให้คนที่ไม่มีกำลังใจทำ เห็นแบบคนเข้ามาชมก็ โอ้ย นิดหน่อยเองอย่างเงี้ย เขาทำให้คนเขามีกำลังใจ ไม่ท้อ คือเขาทำได้ดีมากครับ ก็ ติดตามเขาคนละ1ติดตามก็พอครับ ถือว่าเป็นค่า ผู้ชมที่เขาโอนมาให้เราแล้วกันเนาะ โอเคเราก็มาต่อกันเลย กดไปที่มุมมองครับ ใส่ลิงก์วิดีโอไปของ TikTok นะ กดค้นหา นี่มันจะค้นหาให้เราดูเลยนะครับว่า ตอนที่ดูล่าสุดคือมีคนดูคือ 3,000 นะ กดไปมันจะเพิ่มเป็น 1,000 นะ นี่ครับคือเสร็จแล้วนะ คือครั้งนี้อ่ะมันใส่แล้วมันก็ เพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะมันเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่เราต้องรอเวลานะ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็ไปดูในช่องเลย ตอนเรามาดูนะครับ เราต้องรีก่อนนะรีก่อนนะ นี่โอเคเห็นไหมขึ้นมาแล้วครับ 4,000 เห็นไหม อันนี้คือผมทดลองแล้วนะครับ ให้เพื่อนไปดูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเปลี่ยนช่องไปดูก็กลับมาดูอย่างเงี้ย คือมันติดครับมันได้จริงครับ เห็นไหม มันทำให้แบบว่าคนที่แบบ มีคนดูน้อยๆท้อไปแล้วอย่างเงี้ย มันทำให้คนแบบมีกำลังใจมากเลยครับ มีกำลังใจมากในการทำคลิป ก็ฝาก TikTok ผมด้วยเด้อฝากไปติดตามกันหน่อยนะ YouTube ก็ฝากกันกดติดตามกันหน่อยเด้อ จะขอบคุณมากเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมอุตส่าห์มาสอนให้นะ ขอคนละ1ไลค์1ติดตาม ขอบคุณครับ